สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามช่องยูมารุมฮักนะU และก็ช่อง My Love เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ สวัสดีทุกคนที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปนะคะ คลิปนี้ก็จะเอาหุ้นรายวันมาฝากนะคะสำหรับพรุ่งนี้เนาะตั้งแต่เช้ายันเย็นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ My Love เจ เจ นำมาฝากเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ไม่สามารถจะรู้ล่วงหน้าได้นะคะ ว่าจะมาตัวไหน ไม่มีญาณอย่างรู้นะคะ ก็ให้ใช้วิจารณญาณของตัวเองให้มาก ๆ การลงทุนทุกครั้งมีความเสี่ยงเสมอ ไม่มีใครให้เข้าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ มีเข้ามีหลุดเสมอ ให้คิดเสมอว่า กำลังของเรามีมากน้อยเท่าไหร่นะคะ ก่อนที่จะลงทุนอะไรเนาะต้องดูกำลังของตัวเองเป็นหลักนะคะ My Love เจ ไม่สามารถที่จะไปดึงมือใครหรือนะคะ เอาให้มือของใครไปกดรหัสหรือ เอาเงินออกจากกระเป๋าตัวเองได้นะคะ อยู่ที่ความพอใจของแต่ละคน My Love เจ เจ แค่คำนวณนำมาฝากเฉยๆนะคะ เรามาดูกันนะคะ พรุ่งนี้ก็จะให้นิกับห้างเช้านะคะ นิกับห้างเช้าเนี้ยวันเข้าวันหลุด วันเข้าวันหลุดสลับกันนะคะคำนวณยากมากเลยตอนนี้ แต่ก่อนนี้คำนวณคำนวณนี้โอเคอยู่ แต่ตอนนี้สูตรก็คือมีเข้ามีหลุดนะคะ เดี๋ยวเข้าวันนี้เข้าพรุ่งนี้หลุด วันนี้เข้าพรุ่งนี้หลุดอยู่ประมาณนั้นนะคะ แต่ให้ดูนะคะ เป็นเป็นแนวทางดูก่อนนะคะ อันนี้ก็คือของนะคะนิเคอีกับห้างเสงเช้าบ่ายนะคะ เพราะว่า My Love เจ คือคำนวณรวดเดียวเลยนะคะ ทั้งเช้าทั้งบ่าย ไม่มีเวลามาคำนวณให้ผลออกไปแล้วเช้ามาคำนวณบ่าย อันนี้ My Love เจ ไม่มีเวลานะคะ My Love เจ ก็เลยคำนวณให้นะคะ อย่างนี้ไปเลยเนาะมาดูกันนะคะลาวสตาร์นะคะลาวสตาร์ของพรุ่งนี้นะคะ ขนาดไอ้พศยังเขียนผิดเขียนถูกเลยค่ะ ทุกคนเอ้ยยังกลับไปอยู่พศเดิมอยู่ มาต่อกันที่ฮานอยนะคะ เสียงเสียงก็ไม่ค่อยมีนะคะ ทุกคนเนาะกินยาแล้วก็เริ่มง่วงแล้วเนี่ย เห็นชัดไหมคะทุกคน อันนี้ฮานอยเฉพาะกิจกับฮานอยพิเศษนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นฮานอยปกติแล้วก็ฮาฮานอย วี ไอ พี นะคะ ทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะ ให้เพื่อเป็นแนวทางเนาะนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาพูดข่าวสารกันเจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ